そしてこういう三重仮紐と真ん中が三重のゴムになってるものを使います。
นะฮะเราก็จะมีเป็นคล้ายๆไอ้เจ้ายางยืดเนี่ยนะฮะเหมือนสายเอี้ยมประมาณนี้นะฮะเราก็จะเอามาเกี่ยวมารัดไว้อีกแล้วนะฮะ
で、帯結びをしていきます。
นะฮะแล้วก็เราก็จะมีการพัน หรือว่ามีการผูกโอบิกันละกันนะฮะ ไหนๆมาแล้วนะฮะก็ ช่วยกันหน่อย
先生、もしこの後、浴衣一緒に着せたい人がいてはったら、聞いてもらえます？
เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของการใส่ยูกะตะนะฮะชุดยูกะตะของที่คุณจูนใส่อยู่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะลองใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถ
いいんです。
มาที่เวทีได้นะฮะยกมือได้เลยนะฮะ
で、ここまで
นะฮะ
作ったら、
เสร็จแล้วก็จะมี
この作った帯の土台になる帯枕を入れます。
เหมือนเป็นคล้ายๆหมอนนะฮะยัดลงไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แบบหนุนให้เจ้าโอบิสายโอบิที่รัดไปเนี่ยนะฮะมันดูฟูขึ้นมานะตั้งอยู่ได้นะ
よいしょ。で、今の枕の上に
เสร็จแล้ว
帯揚げというのを
นะฮะเราก็จะมีผ้าพันอีกนิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเอาไปปิดไอ้เจ้าหมอนที่รองไว้เมื่อสักครู่นี้แหละ
かぶせていきます。
นะฮะเพราะหมอนมันอาจจะดูไม่สวยนะเราก็จะมีผ้าพันอีกชั้นหนึ่ง นะฮะ
一番しっかり締めとかないと、もう帯が全部崩れてしまいます。
นะฮะมันอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะฮะเอาไว้รัดในขั้นตอนสุดท้ายเหมือนแบบว่าเวลาเราห่อของขวัญนะฮะถ้าเราไม่รัดขั้นตอนสุดท้ายมันก็โอบิมันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายนะฮะ
時間が経つと。この中で浴衣着てみたい人は？
ระหว่างที่เรารัดสายกันอยู่มีใครอยากลองใส่ยูกะตะไหมฮะ แบบชุดอย่างคนนี้
あ、2人。
สองท่าน
後でお願いします。
นะฮะเดี๋
<laughs>
ยวคุยกันหลังไมค์นะหลังเวทีนะฮะ
こういう感じです。
เรียบร้อยนะฮะ
で、モデルさん、一回りしてきてます。
ฮะ อาจจะต้องเชิญนางแบบให้ช่วยเดินโชว์ตัวนิดนึงเดินไหวไหมลูก จะแย่แล้วนะคะ
こういう感じで。
<laughs>
はい。
โชว์แขนเสื้อด้วยนะสวยมากๆตบมือนิดนึงนะครับ
で、
น่ารักทีเดียว
で見ていてください。
นะฮะ สำหรับทรงผมนะฮะก็
で、あ、
มีเป็นช่างฝีมือทีเดียวนะมาจากโรแลนด์นะฮะซึ่งเอื้อเฟื้อนะฮะแล้วก็สนับสนุนมาเรามาเป็นอย่างดีนะฮะจริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้นะก็จะผมก็จะดูเปรี้ยวมากกว่านี้หน่อย
ここで、ここで、
นะฮะ
今日はありがとうございました。
ขอบคุณนะครับ
<laughs> みんなに感謝してます。どうもありがとうございました。
ฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะฮะก็คือว่ารวมเรียกว่าขอตั้งแต่ TK Park ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะฮะแล้วก็สตาฟนะพนักงานจากทางโรแลนด์ทุกๆท่านด้วยนะฮะอาจจะพูดชื่อได้ไม่หมดนะฮะก็ทุกท่านแล้วก็นางแบบนะของเราด้วยกิตติมศักดิ์
ตอนนี้นะครับได้กระซิบมาแล้วว่านักแสดงพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเพลงด้านบนพร้อมหรือยังนะครับ
นะครับ เพลงด้านบนพร้อมแล้วนะครับผม
ด้านบนก็พร้อมแล้วอย่างนั้น
ขอเสียงปรบมือกับนักการแสดงชุดนี้ครับผม
ไม่เสียเวลา